สวัสดีครับ วันนี้ก็มาซ่อมทีวีกันนะครับ พอดีมีโอกาสได้ทำ ก็เป็นทีวีซัมซุงพลาสม่านะครับ อาการลูกค้าแจ้งมาว่าไฟเข้านะครับ แต่เปิดไม่ติดนะครับ จะเป็นไฟ LED สีแดงกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นั่นนะครับ แต่ไม่มีภาพนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ อาการนี้ถ้าเพื่อนๆรับงานมาก็แนะนำว่าอย่าเปิดลองนานนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ตัวอื่นเสียตามไปด้วยนะครับ พวกพลาสม่าจะมีเสียงดีเลย์ดังแต๊กแต๊กแต๊กอยู่ด้านหลังนะครับ แต่เครื่องทำงานไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดนานเนี่ยอาจจะตัวอื่นเสียไปด้วยนะครับ ส่วนรุ่นก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ พลาสม่าทีวี 43 นิ้วนะครับ PS43D450A2 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ด้านในก็เป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ฝาครอบจะเป็นฝาเหล็กนะครับ ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับครั้งนี้ ก็จะเห็นมีบอร์ด supply นะครับ บอร์ด supply แล้วก็บอร์ด Y บอร์ด logic เมนบอร์ดแล้วก็บอร์ด X นะครับสำหรับประการนี้ ก็ส่วนใหญ่ครับ ช่างบางท่านก็จะแนะนำให้วัดไฟนะครับ ไฟ VS VA อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมทำในแบบของผมนะครับ ผมจะไม่วัดไฟนะครับ เพราะว่าเสี่ยงต่อการเสียเพิ่มนะครับ อาการอาจจะเสียเพิ่มตัวอื่นไปด้วยนะครับ เพราะเราวัดไฟเปิดบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ อาการนี้ผมจะมองข้ามส่วนของ supply กับเมนบอร์ดไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีไฟเข้านะครับ ก็จะ scope ลงมาเหลือระหว่างบอร์ด Y กับบอร์ด X นะครับสองบอร์ดนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆก็ถอดออกมาเช็คเลยครับ โดยเฉพาะบอร์ด Y นะครับ เสียบ่อยนะครับสำหรับพลาสม่าเพราะว่ากินไฟค่อนข้างสูงนะครับ แรงดันไฟสูงนะครับ ส่วนบอร์ด X ถ้าบอร์ด X เสียนี่ ก็มีโอกาสที่จอจะเสียด้วยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวทำการตรวจวัดคร่าวๆกันเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะวัดไฟก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะไม่วัดนะครับ ครับก่อนวัดนะครับก็ให้เพื่อนๆถอดสายตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้แยกว่า เราสงสัยบอร์ดไหนนะครับ จากนั้นก็ทำการ ตรวจวัดได้เลยครับก็ใช้พิตเตอร์แบบเข็มนั่นดีนะครับง่ายดี นี่นะครับ ก็ตั้งคูณหนึ่งนี่นะครับ วัดในวงจร ก็จับกาวไป เส้นหนึ่งนะครับสีไหนก่อนก็ได้นะครับ ก็วัดตรง นี้เลยก็ได้ครับมันมีจุด test point อยู่นะครับ นี่นะครับที่เขียนว่า VS นี่นะครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็สลับข้างนะครับ ก็สีแดงมา วัด บ้างนะครับ นี่ครับขึ้นทั้งสองครั้งนะครับ ก็แสดงว่า บอร์ดนี้เป็นตัวสงสัยนะครับ บอร์ด X ก็เหมือนกันนะครับวัดคล้ายๆกันนะครับ สำหรับบอร์ด X ก็ วัดลักษณะเดียวกันครับ วัดตรงนี้ก็ได้ครับตรง ขากลางของ IGBT นี่ครับ ก็สลับวัดเหมือนกันนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปก็สลับมันจะขึ้น ครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ ถ้าดีนะครับ นะครับ ก็แสดงว่าบอร์ด X เราผ่านไปก่อนนะครับ ถ้าเราวัด เจอตัวเสียแล้ว เรายังซ่อมไม่ผ่านนะครับเราค่อยมา เช็คบอร์ดอื่นดูอีกทีนะครับให้ละเอียดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะถอด บอร์ด Y ออกมาเช็ค ก่อนนะครับพวก IGBT MOSFET ไดโอดต่างๆนะครับชอบมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็ชอบเสียเหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการถอดมาวัดเดี๋ยว มาดูกันอีกทีครับ ครับผมก็ได้ทำการถอด บอร์ด Y มาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไล่เช็คเลยครับตั้งแต่ IGBT นะครับไดโอดนะครับ นี่ครับไอ้พวกตัวเล็กๆพวก MOSFET IGBT ไดโอดต่างๆนะครับเช็คทุกตัวเลยนะครับพวกนี้ สามารถช็อตได้หมดเลยนะครับ ก็ ตั้งคู่หนึ่งเนี่ยครับ คู่หนึ่งนะครับไล่เช็คไปเลยครับ วัดขา2กับขา3นะครับ เห็นไหม นี่ครับ ถ้าขึ้น2ครั้งก็ ช็อตนะครับ ก็ให้ทำการลอยไปเลยนะครับตัวไหนที่สงสัย เหมือนกันครับวัดทุกตัวนะครับไล่เช็คไปเลยครับนี่ครับ แต่ตัวนี้3ตัวนี้ ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับไม่รู้ว่าเป็นไดโอดเป็น GPT นะครับ ก็เพื่อนๆอยากรู้ว่าตัวไหนเป็น อะไรก็ ดูเบอร์แล้วก็ไป search ดู Data Sheet เลยนะครับก็จะได้รู้ว่า มันคืออะไรนะครับ ก็ไล่เช็คไปทุกตัวเลยครับ ถ้าตัวไหน ขึ้น2ครั้งก็สันนิษฐานว่า เสียครับก็ลอยออกมาวัดข้างนอกดูก็ได้ครับถ้าไม่มั่นใจ คิดครับเดี๋ยวผมจะทำการ ตรวจเช็คก่อนครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีตัวไหนเสียบ้างนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ ก็ มีหลายตัวเหมือนกันครับที่เสียหายอยู่นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่ผมได้ลอยไว้แล้วนะครับ1 2 3นะครับ 4 5นะครับผมลอยไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆกลัวจำไม่ได้ก็ ทำในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ แล้วค่อยหาอะไรมาใส่ก่อนค่อยถอดออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เช็คดีๆนะครับพวกไดโอดต่างๆด้วยนะครับพวกนี้ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมทำการหาอะไรมาเปลี่ยนกันครับ แต่บางที ถ้ามันเสียเยอะจริงๆก็พิจารณา ยกบอร์ดใหม่ก็ พอได้นะครับ เพราะว่าเราหาอะไรแต่ละเบอร์อาจจะ หายากหน่อยนะครับเพราะเราไม่ได้ทำประจำไม่ได้มีอะไรสำรองไว้เงี้ยก็ พิจารณาอีกมุมหนึ่งนะครับแต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนก็ ประหยัดครับ save ได้เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แนวทางการตรวจซ่อมก็ มาดูกันอีกทีครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ บางทีเรื่อง ของพวกพลาสม่านี่เกรดอะไรนี่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกรดไม่ได้นี่ก็ เปลี่ยนไปก็เหมือนเดิมครับช็อตหนักกว่าเดิมอีกนะครับพาตัวอื่นเสียหายไปด้วยนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็คงต้อง ยกบอร์ดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ผมก็ได้ทำการลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปลองดูนะครับว่า มันจะ ใช้งานได้ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะผ่านไหม ครับผมก็ได้ทำการใส่บอร์ดไปแล้วนะครับแล้วมาเปิดลองกันดูนะครับว่า จะเป็นยังไง มาแล้วนะครับ อันนี้ผมได้ทำการ jump test ไว้นะครับ ก็จะเห็น มีการสแกนสีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็คงต้องลองไว้ สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะครับ เพิ่งจะรู้ว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ พวกพลาสม่าเนี่ยบางทีเปิดไปได้ ชั่วโมง2ชั่วโมงนี่บางทีก็กลับมาเป็นอาการเดิมได้เหมือนกันนะครับ ต้องลองพักหนึ่งนะครับ ก่อนจะส่งงานนะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ เจอปัญหาลักษณะเดียวกันครับ เอาไว้เป็นแนวทางการตรวจสอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เราพอทำเองได้ก็ลองทำดูครับ ไม่เสียหายครับ ถ้าเป็นของเราเอง แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐาน ที่พอรู้เรื่องนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยอาจจะ อันตรายครับเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจจะมีการระเบิด ตุ้มตามใส่ ก็เป็นได้นะครับ สำหรับเครื่องนี้ผมก็คงต้องลองไว้สักพักหนึ่งครับ ส่วนของเพื่อนๆครับ ถ้า คิดว่าทำแล้ว ผ่านก็ปิดงานได้เลยนะครับ แต่ผมคงต้องลองไว้ เพราะว่า เพื่อความสบายใจนะครับ โอเคครับคงต้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้คงต้องจากไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ยิ่งใช้ยิ่ง love คุณภาพพรีเมียม ด้วย Super Active Gel ซึมซับสูงถึง 10 ชั่วโมง นุ่มเวอร์